สวัสดีค่ะตวงพรจีรังสุวรรณนะคะ บริษัทธนพรการเมน9ค่ะ บริษัทเราเป็นผู้ผลิตเสื้อผ้าสำเร็จรูปให้กับแบรนด์ชั้นนำในประเทศนะคะ จะเป็นสินค้าประเภทเสื้อผ้ากีฬา เสื้อผ้าลำลองค่ะ เหตุผลที่เราเข้าร่วมโครงการนี้นะคะ เพราะว่าเดิมบริษัทของเราไม่ได้มีระบบ ทางด้านโลจิสติกส์นะคะ ที่จะ ติดตามการทำต้นแบบค่ะ ทีนี้เราก็เลยอยากจะมีระบบเพื่อมาช่วย support เรื่องตรงนี้ค่ะ เพื่อจะได้เสริม productivity ของเราให้ดีขึ้นค่ะ เดิมของเรามีปัญหาในด้านโลจิสติกส์นะคะ จะมีปัญหาเกี่ยวกับ เวลาทำต้นแบบนะคะ เราเดิมเราใช้กระดาษในการติดตามในการทำต้นแบบนะคะ ทำให้เราใช้ระยะเวลาในการทำต้นแบบค่อนข้างนาน คือใช้เวลาถึง 10-15 วัน ก็หลังจากที่เราเข้าโครงการแล้วนะคะ พัฒนาแอปพลิเคชันนะคะสำหรับการติดตาม process การทำต้นแบบ ช่วยให้เราลดค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องค่าแรงในการทำต้นแบบนะคะ ได้ถึง 60% แล้วก็เพิ่มยอดขายนะคะได้ถึง 15% ค่ะ
แนวทางการแก้ไขปัญหา กิจกรรมวางมาตรฐานการทำงานด้วย Workflow ในกระบวนการออกแบบและผลิตชิ้นงานต้นแบบ มีการศึกษา flow การทำงานเดิมเพื่อดูรูปแบบการส่งต่อข้อมูลและหน้าที่งานของแต่ละฝ่าย สร้าง flow การทำงานใหม่ ด้วยการตัดขั้นตอนการทำงานที่ซับซ้อนออกไป พร้อมกำหนดหน้าที่ว่าแต่ละแผนกต้องส่งต่อข้อมูลอะไรบ้าง เพื่อนำมากำหนดมาตรฐานการทำงานใหม่ตาม flowchart โดยอิงจากแอปพลิเคชันที่สร้างขึ้น ผลที่ได้จากการทำงานลดลงจาก 15 วันเหลือ 6 วัน ซึ่งเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานในส่วนงานผลิต จากการปรับปรุงในประเด็นนี้ ระยะเวลาเฉลี่ยการตอบสนองคำสั่งซื้อจากลูกค้าจากเดิม 60 วันลดเหลือ 51 วัน เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพ 15% ต้นทุนหลังปรับปรุงลดลงมากกว่า 1 ล้านบาท หรือคิดเป็น 52% เมื่อเทียบกับต้นทุนเดิม จากปัญหาของกระบวนการผลิตชิ้นงานต้นแบบที่ไม่ได้มีการบันทึกข้อมูลอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้กระบวนการผลิตจริงไม่ได้นำข้อมูลส่วนนี้มาวางแผนการผลิต ซึ่งยากต่อการจัดการของเสีย นำไปสู่ความสามารถในการส่งมอบสินค้าที่ต่ำ จากปัญหานี้นำสู่การพัฒนาแอปพลิเคชันเพื่อบันทึกข้อมูลอย่างเป็นระบบ การพัฒนาทำให้ต้นทุนการถือครองสินค้าลดลง 74,000 บาท ลดต้นทุนค่าซอฟต์แวร์ในการบริหารคลังสินค้า 180,000 บาท และมีโอกาสสร้างรายได้เพิ่มขึ้นมากกว่า 7 ล้านบาท
สุดท้ายนี้ตวงพรก็อยากจะขอเชิญชวนท่านผู้ประกอบการท่านอื่นนะคะ ให้มาเข้าร่วมโครงการของกองโลจิสติกส์ของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมค่ะ เพราะว่าโครงการนี้หลังจากที่เข้าร่วมแล้วนะคะ ช่วยสถานประกอบการได้ทั้งในเรื่องของการลดต้นทุน แล้วก็เพิ่มโอกาสในการขายได้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ